بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับช่วงนี้ก็จะนำเสนอสิ่งดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ทำการถือศีลอดอยู่นะครับการที่ท่านถือศีลอดนั้นก็เป็นก้าวย่างหนึ่งที่ เป็นก้าวย่างที่ความดีงามและถ้าหากว่าในขณะที่ท่านถือศีลอดอยู่นั้นถ้าท่านสามารถที่จะทำความดีเพิ่มเติมไปอีก นะครับตามที่อัลหะดีษ ที่ผมจะนำเรียนต่อไปนี้ระบุไว้นั้น ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น ได้อยู่ในความหวังที่ได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษต้นนี้เป็นหะดีษที่ถูกระบุอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิม รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันอัศบะฮะมินกุมุลเยามะซออิมัน ครั้งหนึ่งท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า บุคคลหนึ่งบุคคลใด ในหมู่พวกท่านทั้งหลายวันนี้ได้ตื่นขึ้นมาในสภาพที่ถือศีลอดบ้าง ก็ละอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุอะนะ ท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวว่าฉัน ก็ละ ฟะมันตะบิอะมินกุมุลเยามะญะนาซะห์ และท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้กล่าวอีกว่า ในวันนี้บุคคลหนึ่งบุคคลใดบ้างในหมู่พวกท่านที่ได้ทำการไปส่งญะนาซะห์ก็คือไปส่งศพนะไปร่วม นมาซให้กับศพแล้วก็ร่วมฝังศพ ก็ละอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุอะนะ ท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวว่าฉัน ก็ละฟะมันอัตอะมะมินกุมุลเยามะมิสกีนัน ในวันนี้ผู้หนึ่งผู้ใดจากพวกท่านนั้นได้ทำการให้อาหารกับคนยากจนบ้าง ก็ละอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุอะนะอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวว่าฉัน ก็ละฟะมันอาดะมินกุมุลเยามะมะรีฎอน ผู้หนึ่งผู้ใดในหมู่พวกท่านใครบ้างที่ได้ทำการเยี่ยมผู้ป่วยในวันนี้ ก็ละอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุอะนะ ท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวว่าฉัน ฟะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัจตะมะนะฟิมริอินอิลลาดะคอลันญันนะห์ มัจตะมะนะฟิมริอิน อิลลาดะคอลันญันนะห์ สุดท้ายท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า สิ่งประการเหล่านี้จะไม่รวมอยู่ที่ผู้ใดยกเว้นว่าเขาจะได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ต่างๆเหล่านี้ก็หมายถึงว่าหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาถือศีลอด สองในขณะที่ถือศีลอดนั้นเขาก็ได้ไปทำการละหมาดญะนาซะห์ส่งศพและร่วมฝังศพขอดุอาให้กับศพ ในขณะที่ตัวเองนั้นถือศีลอด และในวันเดียวกันในขณะที่เขาถือศีลอดนั้น เขาก็ได้ไปเยี่ยมผู้ป่วย สามประการนี้หนึ่งถือศีลอด ในขณะที่ถือศีลอดนั้นก็ได้ไปทำการร่วมนมาซญะนาซะห์ร่วมฝังศพและร่วมขอดุอาให้กับศพ และในสละเดียวกันนั้นในขณะที่ในวันเดียวกันนั้น นะเขาในสภาวะที่เขาถือศีลอดนั้นเขาก็ได้ไปเยี่ยมผู้ป่วย ท่านรอซูลบอกว่ามัจตะมะนะฟิมริอินสามประการนี้ ไม่ได้รวมอยู่ที่ผู้ใดอิลลาดะคอลันญันนะห์ยกเว้นว่าเขาได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันหะดีษตัวนี้เป็นอันหะดีษที่ส่งเสริมนั้นให้เรารีบเก็บเกี่ยวความดี นะครับฉวยโอกาสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพที่ท่านถือศีลอดนั้นท่านทำความดีเพิ่มเติมนะในการไปร่วมฝังศพไปร่วมละหมาดให้กับศพขอดุอาให้กับศพและไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วก็ได้ไป ให้อาหารกับคนยากจนสามประการนี้ถ้าใครทำได้ในวันเดียวกันในขณะที่ถือศีลอดนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เขานั้นได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะนอกจากนี้แล้วอัลหะดีษตัวนี้ก็ยังเป็นอัลหะดีษที่ สื่อให้เรารู้ว่าท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นเป็นบุคคลที่พยายามและมุ่งมั่นในการเก็บสะสมและรวบรวมความดีและเป็นผู้ที่รีบเร่งในการทำความดีนะครับสำหรับวันนี้ขออำลาไปเป็นแค่นี้ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกนะชฮะดุลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์